สวัสดีครับ กลอินท์โสบอกวันนี้กลอินท์โส 1 DAY นะครับผมนะติดตามชีวิตของผมหนึ่งวันครับผมวันนี้ หนึ่งวันเต็มๆนะครับ ติดตามชีวิตกันเลยหนึ่งวันนะครับวันนี้ว่าผมทำอะไรกันบ้าง ทำงานกันก่อน Let's go เลิกงานแล้วครับผมนะครับเดี๋ยว ว่าวันนี้ผมจะได้ไปวิ่งไหม เดี๋ยวรอชมกันครับผม ดูอากาศ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนกันเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราชมว่าจะได้ไปวิ่งหรือไม่ ครับผมนี่ถ้าเห็นผมป่านนี้ต้องอะไรออกกำลังกายครับผม เดี๋ยวเราจะไปวิ่งกันเหมือนเดิมนะวันนี้นะครับ ไปวิ่งกันเหมือนเดิมอีกแล้ว เพราะว่าวิ่งมันดีต่อสุขภาพนี่ สุขภาพกายสุขภาพใจนี่ครับผมนะครับเดี๋ยว นัดเพื่อนเอาไว้ ก็เป็นใครไม่ได้ก็เป็นต้องเป็นคุณโอมอีกเหมือนกันนี่สายสุขภาพเหมือนกัน นะครับเดี๋ยว รอไปเจอคุณโอมขับรถกันไปก่อนไปกันเรื่อยๆ ถึงสนามแล้วจอ ว่ายไปแล้ว โอ้โห เจ๊สาวๆเยอะว่ะ เห็นสาวๆไม่ได้อยู่ ผมบอกผมนี่เห็นสาวๆไม่ได้ โอ้นี่คนใช้ได้นะเว้ย คนก็ถือว่าใช้ได้อยู่ อย่างตึงอะครับน้องๆอย่างตึงเลยครับ ตัวนั้นก็ได้แบบนี้ ต้องข้ามุม จุดนี้ต้องข้ามุม ถึงแล้ว ถึงแล้ว ถึงเป็นที่เรียบร้อยครับ ถึงผมรู้ไหมว่า แบบว่า <laughs> มันต้องมีดาววิ่งแบบว่า ก็จะมีดาวในสนามใช่ไหม
เราวิ่งตามเขาเลยเนี่ย
ต้องไปว่าวิ่งหาดาววิ่งตามดาววิ่งตามดาวเลยนะ วิ่งตามดาวไปเลย เราต้องหาดาวสักคนนะมันต้องมีนะ ดาวสนามแบบแบบเฮ้ยมีดาวสนามว่ะ เราต้องหาดาวเนี่ยเดี๋ยวเราจะเทสนึงเราจะ เข้าไปพูดคุยกับเขาว่าชื่ออะไรครับนี่ดูดีดูดีเลย ดูดีตลอดดูดีตลอด คุณลุยแล้วนะมัน แต่รู้สึกวันนั้นจะมากว่าเหรอ
เดี๋ยวคนไม่เองดิอ่ะ
ถ้าเรียกว่าจะเจอดาวสนามคนไหน ไม่ใช่สิงสนามแต่ดาวสนาม
หอบเลยหอบเลย
เรียบร้อยไปแล้ววันนี้ เบาๆ อากาศไม่ค่อยดี ไม่ใช่อากาศอาการก้นไม่ค่อยดี <laughs> มุกมากมุกมาก ในเมื่อวิ่งแล้วเราก็ไปให้อะไรกินกันได้ก็คือปกติคือเรื่องปกติของการวิ่ง
เนี่ยกินเบียร์ต่อส่งคนละเนี่ย
<laughs> ให้คือการปกติของการวิ่งเลย หาอะไรเด็ก หรือว่าบางคนตัวบางคนเราไปนอนนะอาบน้ำกินอาบน้ำกินน้ำกันนอน มันเลยแต่สู้แกสู้มันก็ ถึงว่าวันนี้กันผมว่าเยี่ยมมาดาวหนักวิ่งดาวสนามวิ่งใช่ไหม สุดท้ายไม่มีดาวกับวันนี้
ก็มากับพวกอะ มีอะไรมากับพวก
มาปู <laughs> กูไอ้มีเรื่องก็เลยแบบ ยกยอดไปเลยยกยอดไป วิ่งกันเลยเขาต้องมาของดีๆครับ น้ำดีดีสุดในการวิ่งก็คือน้ำอะไรน้ำเปล่า ไม่ได้โฆษณานะแต่อยากบอก <laughs> โอเค
แต่ว่าคุณอะไรเห็นก็ข่าวได้
ถ้ากดได้เห็นกับเขาได้
ผมจีเลยเลย
นะ ผม
จีเลยเลย
เจเล่นี่กิโลกินเจเล่ไปแล้ว แต่กดใจเห็นกับเขาได้ ฟิวไป โฆษณา
นี่คือการเติมนะคะ
ครับ
ได้แล้วต้องใช้ EOB เป็นแล้ว
ครับขอบคุณครับไม่ต้องครับขอบคุณครับ ได้มาแล้วผมน้ำดื่มดีที่สุดคือกันก็ต้องเป็นน้ำ เพราะว่า นักกีฬาต้องกินน้ำเยอะๆ นี่ว่าไงครับผมนี่ครับ กลอินท์โส 1 Day นะครับผม เฟี้ยวไหมเต็มเต็มครับผมเต็มเต็ม <laughs> จัดแบบเต็มเต็มครับผม1วันสำหรับผมวันนี้นะครับ ฝากไลค์กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับกลอินท์โสด้วยครับผมทุกช่องทางเลยนะครับให้ถึง 5,000 Subscribe กันไวๆนะครับ แล้วเจอผมที่ไหนทักทายกันได้นะครับผมเราก็ เหมือนเพื่อนเหมือนพี่เหมือนน้องเหมือนกันนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเยอะๆนะครับผมทุกช่องทางไปเลยนะครับแล้ว ดูได้ทุกเพศทุกวัยนี่นะครับผมช่องผมดูได้ทุกเพศทุกวัยมีคำหยาบบ้างคำไม่หยาบบ้างไอสัตว์บ้างไอเหี้ยบ้างนะครับก็ปกติเรื่องธรรมดานะครับผมของช่องของผมเองนะครับผม เจอกันใหม่กลอินท์โส 1 Day EP หน้ากลอินท์โส 1 Day สวัสดีครับ